สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ จะเป็นสถานศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดลอง การวิจัยนะคะ การแก้ไขปัญหาทางด้านเกษตรกรรม โดยมีหน่วยงานต่างๆนะคะ มาปฏิบัติงานร่วมกันแบบองค์รวมค่ะ
ค่ะซึ่งภายในศูนย์เนี่ยนะคะจะมีการแบ่งพื้นที่สาธิตนะคะทำการเกษตรต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะแล้วสามารถที่จะขยายประโยชน์ไปยังเกษตรกรโดยรอบศูนย์ได้นั่นก็คือเรื่องของการปลูกมะนาวนอกฤดูกาลในบ่อซีเมนต์นั่นเองค่ะเราไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้แต่ต้องมีความเพียรแล้วต้องอดทนต้องไม่ใจร้อนต้องไม่พูดมากต้องไม่ทะเลาะกันถ้าทำโดยเข้าใจกันเชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานณวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลสำเร็จหนึ่งของการดำเนินงานที่โดดเด่นของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือการปลูกมะนาวนอกฤดูในวงบ่อซีเมนต์ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกที่เหมาะสมแก่เกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดสภาพดินเลวไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชชนิดอื่นๆหรือผู้ที่มีความสนใจด้านการเกษตรสามารถใช้ทำเป็นอาชีพเสริมได้โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งที่มะนาวขาดแคลนต่อยอดเพื่อพัฒนาเป็นอาชีพและพื้นที่ทำกินของตนให้เพิ่มผลผลิตมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ป้าสมคิดเกษตรกรที่เคยประสบปัญหาหนี้สินจำนวนมากแต่หลังจากที่ได้เข้าไปเรียนรู้ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริป้าสมคิดจึงเกิดความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นำความรู้ที่ได้มาจากศูนย์ทั้งเทคนิคการปลูกการขยายพันธุ์รวมทั้งการทำบัญชีครัวเรือนไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองจนสามารถปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์และสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีมีการจัดการการเงินด้วยบัญชีครัวเรือนใช้จ่ายอย่างประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้ช่วยสมคิดเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ทางด้านการเกษตร ทางเราก็ได้มาฝึกอบรมแนะนำให้เขาเป็นการปลูกเริ่มแรกพอปลูกเป็นแล้วก็มีการขยายพันธุ์ จนเขาสามารถประกอบอาชีพเป็นอาชีพหลักเดี๋ยวนี้ก็คือการตอนมะนาวการเสียบยอดมะนาวส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการเสียบยอดเสียบยอดมะนาวก็คือจะได้จำนวนกิ่งพันธุ์จำนวนมากถ้าเป็นกิ่งตอนกิ่งพันธุ์จำนวนจะได้น้อยกว่า วิธีการเสียบยอดก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเพราะเวลาปลูกมันจะได้ผลผลิตที่มีอายุยืนยาวกว่ากิ่งตอน
ก็เราก็ใส่ใจอ่ะใส่ใจดูแลให้ดีก็จะได้ผลผลิตดีขึ้นมา ก็หัวหน้าก็มา สอนให้เสียบยอดแล้วก็มาสอนให้ตอน ก็เป็นรายได้ดีอะค่ะ มามีรายได้ดีก็คือขยายพันธุ์ขาย ขยายพันธุ์ขายบ้างขายลูกบ้างก็ได้ดีก็ขายราคาสวนขายราคาสวนเราก็ยังอยู่โลละสี่สิบบาทอยู่ขยายผลจ้ะ ก็ไปสอนนักเรียนกศนก็ออกสอนนอกพื้นที่ สอนเขาเสียบยอดไปสอนโรงเรียนกศน หลายๆครั้งเลยก็ขยายผลงานให้เขาอยากให้เขาเป็นเกษตรเรียนรู้แบบเรางี้อยากให้เขามีอยู่มีกินกัน
จากการศึกษาเรียนรู้และนำมาต่อยอดความคิด ลองถูกลองผิดเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยมีสิ่งชี้นำจิตใจป้าสมคิดให้สู้ และหยัดยืนต่อไป นั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ป้าสมคิดรักและเทิดทูนเสมอมา และน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาเป็นแรงผลักดัน ให้ทำการเกษตรอย่างไม่ท้อถอยจนมาถึงทุกวันนี้
ขอขอบคุณพระองค์ท่านตรงนี้เลยที่ แนะนำให้เกษตรกรได้ทำพืชผักสวนครัวเกษตรพอเพียงตรงนี้ได้ดีมากเราก็มาเปลี่ยนชีวิตเราตรงนี้พออยู่พอกินมาก พระองค์จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเราเหนื่อยแค่ไหนยังไม่เท่าพระองค์ท่านเลยค่ะ เราก็ ติดหนี้เข้ามาเยอะป้าติดหนี้เข้ามาเยอะมาตอนนี้เราไม่มีหนี้มีสินแล้วเราก็ ชีวิตครอบครัวของเราก็มาเปลี่ยนใหม่
ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกาย ทำงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงเป็นห่วงชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรตลอดมา ทรงมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศ ด้วยพระราชปณิธานที่จะทรงช่วยเหลือราษฎร ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังเช่น โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเอง มะนาวนั้นถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญนะคะ โดยเฉพาะนอกฤดูกาลนี้ถ้าสามารถปลูกแล้วออกผลผลิตได้
อืม
เกษตรกรนี้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็สนใจไปศึกษาดูงานได้เลยที่นี่นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานนะคะ ลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องสินค้าเกษตรนะครับก็ต้องมีสินค้าเกษตรที่มีความเป็นมาตรฐานที่มีมากขึ้นนะครับเป็นสินค้าที่เข้าอยู่ในระดับเป็นสินค้าปลอดภัยหรือ จี เอ พี นะครับในห้าปีต้องพยายามไปสู่จุดนั้นนะครับแต่ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าเป็นความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ